ชุดผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าขาชุดผ้าไหมลายโคมไฟนะคะ สีส้มอิฐนะคะ คุณลูกค้าขาต้องขอบอกก่อนว่าเป็นสีส้มอิฐนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นสีส้มสวย สีส้มสวยพรีเมียมมากๆนะคะ เหมาะกับทุกเฉดสีผิวเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่น้อยนะคะอยู่เขตดุสิตนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ คุณพี่นะคะเลือกใช้นะคะ นี่เลยค่ะผ้าไหม ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายโคมไฟ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายโคมไฟสีส้มอิฐคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ เลือกใช้นะคะ ผ้าชุดนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดชุดพร้อมด้วยสบายราคาชุดละ 3,300 บาท ราคาชุดละ 3,300 บาทนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ ค่าผ้าราคาชุดละ 1,490 บาทนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าสีพื้นเนาะที่เป็นผ้าไหมรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วแบบว่าเหมือนที่นุ่มใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นผ้าสีพื้นนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายซักเครื่องได้สีไม่ตก และที่สำคัญนะคะ เป็นงานผ้าไหมทอเครื่อง3ตะกอ เป็นงานผ้าไหมทอเครื่อง3ตะกอนะคะ เนื้อนุ่มพอดีสวย ไม่บางไม่หนาจนเกินไป ไม่บางไม่หนาจนเกินไปพอดีพรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยโดยไม่ต้องไปซักหรือว่าไปอบอะไรเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้คือผ้าพร้อมส่งตัดเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไหมลายโคมไฟ ผ้าไหมลายโคมไฟลายเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ แต่มีให้ชมให้ช็อปถึง8เฉดสี แต่มีให้ชมให้ช็อปถึง8เฉดสีนะคะหนึ่งในสีนั้นก็คือที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คือสีเหลืองทอง สีเหลืองทองค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ใส่เสื้อเหลืองนะคะ คุณลูกค้าขาใส่เสื้อเฉดสีเหลืองคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดผ้าถุงได้สั่งตัดเฉพาะผ้าถุงได้นะคะ ราคา 1,600 บาท นุ่มจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดนะคะ ติดซิปข้างให้นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย นุ่มใส่เอว 30 สะโพก 40 ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 37 นิ้ว คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเซตนี้สีส้มอิฐสีส้มอิฐนะคะ ถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าลายไปตัดผ้าถุงเองนะ ราคาผืนละ 1,000 บาท ถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าพื้นไปตัดเสื้อคุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ 490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวมาดูมาชมเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เสื้อนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเสื้อนะคะ เลือกใช้นะคะนี่เลยค่ะ สีส้มอิฐสวยไหม นี่เลยค่ะผ้านะคะ ที่บอกว่าเป็นผ้าตัดเสื้อที่บอกว่าเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวให้ดูให้ชมด้วย มีให้ดูให้ชมเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดเองราคาชิ้นละ 490 บาทขนาด 100คูณ180เซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านำไปตัดได้เลย ส่งตัดได้เลย คุณลูกค้าขาตัดออกมาได้สวยพรีเมียมแบบนี้เลย แต่ต้องบอกช่างบอกว่าอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่างานตัดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จะตัดลักษณะแบบนี้นะ เราก็จะรู้ว่าโอเค ตัดออกมาแล้วสวยเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าขานี่ก็จะเป็นคำแนะนำจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะ สามารถส่งตัดได้ แต่ต้องบอกว่าช่างว่าอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆ พอนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนเลยอัดผ้ากาวเต็มตัวสวยๆเลยค่ะ ราคาชิ้นละ 490 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะ รวมไปถึงคุณลูกค้าขาเสื้อตัวนี้ค่ะ เสื้อทรงไทยเรือนต้นสวยๆเสื้อทรงไทยเรือนต้นสวยๆทรงนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าบอกว่าเจาะกระเป๋าให้ด้วยได้เลยจ้าเจาะกระเป๋าให้ด้วย2ใบแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาจัดทำให้พิเศษเนาะจากปกตินะคะคุณลูกค้านะถ้าเจาะกระเป๋าด้วยเนี่ยราคานะคะ 1,690 บาทวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะกระดุมนะคะคุณลูกค้าขากระดุมเป็นกระดุมปั๊มทั้งหมดกระดุมนะคะเป็นกระดุมปั๊มทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าขาทรงไทยเรือนต้นนะคะคุณลูกค้านะกระดุมก็จะเป็นกระดุมแซกแบบนี้นะคะเจาะกระเป๋าให้ด้วยเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านะสินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งวันนี้แล้วนะคะคุณลูกค้าขาอันนี้จัดส่งนะรอบนะคะวันพฤหัสบดีเนาะคุณลูกค้าขาจัดส่งสินค้านะคะคุณลูกค้านะอันนี้คุณลูกค้าเนาะโอนมาจำสั่งซื้อนะคะตั้งแต่เนาะได้ตัดรอบวันจันทร์ใช่ไหมเห็นไหมวันพฤหัสก็ได้ใส่แล้วนะ วันพฤหัสก็ได้ส่งแล้วนะคะขออภัยค่ะวันพฤหัสก็ได้ส่งแล้วนะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้วันนี้นะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็ขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้านิดนึงนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสร้อยนะคะสำหรับสร้อยที่เป็นของแถมเดี๋ยวนุ่มส่งตามไปให้นะคะแต่ถุงผ้ากระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยเดี๋ยวนุ่มแถมไปให้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่สำหรับสร้อยนะกำลังมานะ กำลังส่งมานะคะคุณลูกค้านะเพราะว่ารอบที่แล้วนะคะสั่งมา20เส้นหมดเกลี้ยงเลยนะคะคุณลูกค้าเนาะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดส่งตามไปให้นะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดชุดสั่งตัดเสื้ออะไรเงี้ยที่นุ่มบอกว่าเดี๋ยวนุ่มจะแถมสร้อยให้นะคะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งตามไปให้นะคะคุณลูกค้านะต้องขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่แถมให้เหมือนเดิมแต่แถมให้เหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเป็นงานสั่งตัดของร้านเราเองเป็นงานสั่งตัดนะคะเป็นงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าดูจากที่นุ่มใส่เลยนะคะจะเป็นแบบว่างาน pattern สาวอวบนะคุณลูกค้าขาใส่สบายไม่รัดนะคะไม่เข้าทรงนะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าชอบเข้าอกเข้าเอวอะไรเงี้ยคือแบบว่าคุณลูกค้าต้องส่งเสื้อที่คุณลูกค้าใส่แล้วพอดีตัวคุณลูกค้าต้องนำเสื้อมาด้วยนะคะคุณลูกค้านะต้องนำเสื้อหรือแนบนะคะส่งเสื้อนะคะตัวที่คุณลูกค้าใส่แล้วแบบโอเคฉันชอบ pattern เนี้ยชอบไหล่เท่านี้นะคะอกเท่านี้คือแบบชอบใส่เข้ารูปเลยความยาวแขนนะคะรอบแขนอะไรเงี้ยคุณลูกค้าส่งเสื้อตัวนั้นมาได้นะคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 089 041 6008 089 041 6008 ค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะเรียบร้อยค่ะทรงไทยเรือนต้นนะคะคุณลูกค้าขาทรงนี้นะคะเรียกว่าทรงไทยเรือนต้นนะคะคุณลูกค้าแจ้งได้นะจะให้เจาะกระเป๋าหรือว่าไม่เจาะกระเป๋าคุณลูกค้าแจ้งด้วยนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าปกติทางร้านไม่ได้เจาะให้นะคะปกติทางร้านไม่ได้เจาะให้นอกจากคุณลูกค้าจะสั่งนะคะนี่ค่ะแขนน่ารักไหมแขนสวยมากคุณลูกค้าขาแสกแขนแบบว่าตีแบบว่าเป็นทรงกระบอกสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะยกไหล่ขึ้นยกไหล่ขึ้นนิดนึงเพิ่มความสวยงามเพิ่มความน่ารักพรีเมียมคุณลูกค้าขานี่เลยสวยมากๆค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะสีส้มอิฐค่ะคุณลูกค้าขาเสื้อผ้าไหมซักเครื่องได้สีไม่ตกคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนาะอก40นะคะความยาวแขนอยู่ที่17นิ้วเหมือนที่นุ่มใส่นะคะความยาวเสื้อมาตรฐานอยู่ที่21นิ้วความยาวเสื้อมาตรฐานอยู่ที่21นิ้วสวยพรีเมียมมากๆค่ะแล้วก็สั่งตัดผ้าถุงด้วยนะคะคุณพี่จ๋าคุณพี่สั่งตัดผ้าถุงผ้าถุงตัดเป็นผ้าถุงแบบป้าย ผ้าถุงตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอคุณลูกค้าขาเอว32นะคะ ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลย ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้าขาเราสามารถขยับตะขอได้เอง เราสามารถขยับตะขอได้เองและที่สำคัญคือใส่ง่ายใส่สบายมากๆนี่นุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เอว32จะหลวมนิดนึงเนาะเพราะว่าปกติต้องใส่เอว30นะคะนี่แหละค่ะคุณลูกค้าขาสวยไหม นี่ค่ะคุณลูกค้าขาปกตินะผืนนี้ 1,600 บาท เฉพาะผ้าถุงนะเฉพาะผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขา 1,600 บาทผืนนี้สีส้มค่ะผืนนี้สีส้มอิฐสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวพร้อมความยาวเข้ามาได้เลย ไม่ทราบสะโพกไม่เป็นไร ถ้าวัดสะโพกไม่เป็นแบบว่าถ้าวัดมาก็กลัวแบบว่าจะใส่ไม่ได้ใช่ไหมคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้าย free size แบบนี้เลยยังไงก็ใส่ได้ใส่สบายคุณลูกค้าเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยค่ะไม่โป๊นะไม่โป๊นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลยนะ ถ้าคุณลูกค้ากลัวโป๊คุณลูกค้าขามีอีกหนึ่งวิธีค่ะ คุณลูกค้านะคะวัดนะคะจากเข่าขึ้นมานะคะ ประมาณ2คืบนะ1แล้วก็2นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าติดเข็มกลัดได้เลย คุณลูกค้าติดเข็มกลัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาติดเข็มกลัดได้เลยเนาะวัดขึ้นมานะคะ คุณลูกค้าขาสัก1คืบดีกว่าทั้ง1คืบนะคะ คุณลูกค้าก็ติดเข็มกลัดนะคะ บริเวณด้านในนะคะ ด้านในเก็บนะคุณลูกค้าขามันก็จะมีเข็มกลัดยึดตรงนี้ไว้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาเวลาเปิดมันก็จะเปิดแค่นี้เนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่กลัวโป๊แล้วก็กลัวแบบว่านั่งแล้วมันเปิดอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขามีอีกหนึ่งเทคนิคก็คือใช้เข็มกลัดเนาะซื้อเข็มกลัดที่เซเว่นได้เลยคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะนี่เลยกลัดไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยเนาะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณพี่นะคะ ก็มีผ้าถุงแล้วก็สั่งตัดสบายด้วยสบายนะคะสบายผ้าไหม สบายผ้าไหมราคาผืนละ490 บาทสบายผ้าไหมราคาผืนละ490 บาทสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เข้าเซตกันเลยเข้าเซตกันเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเข้าเซตกันเลยนะคะนี่เลยเนาะแต่วันนี้นุ่มไม่ได้ใส่เสื้อของคุณพี่เนาะอันนี้มันเป็นเสื้อไซส์40เนาะแต่ที่นุ่มใส่อยู่นะอก36นะคะนี่ค่ะคุณลูกค้าจ้ะคุณลูกค้านะคะ ตัดสบายด้วยนะคะก็จะเคยแบบว่าเข้าเซตกันทั้งหมดเสื้อด้วย แล้วก็ได้ผ้าถุงด้วยนะคะ ได้เสื้อได้ผ้าถุงนะแล้วก็ได้สบายทั้งหมดนี้คุณลูกค้าค่ะทั้งหมดนี้ราคาชุดละ 3,300 บาทสำหรับชุดนี้ราคา 3,300 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดคุณลูกค้าจ๋าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 นุ่มขออนุญาตลองนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้นุ่มมีผ้าทับอยู่นะมีผ้าถุงทับอยู่นะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง 3,300 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะ คุณลูกค้านะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่น้อยนะคะอยู่เขตดุสิตกรุงเทพมหานครขอบพระคุณมากๆเลยที่สวมใส่นะคะ ชุดไทยนะคะ ชุดไทยผ้าไหมของร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการนะคะ คุณลูกค้านะชื่นชอบสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวดูรอชมนะคะ รีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็รอดูรอชมนะคะ